หลังจากที่พี่โหน่งลองใช้เจ้า LINE MyShop มาเกินกว่า 1 เดือนด้วยซ้ำมาผลลัพธ์เนี่ย feedback เป็นยังไงบ้างพี่โหน่งก็เลยขออนุญาตนำเอา1บัญชี Line OA ของพี่โหน่งนะคะมาเป็น case study ให้สำหรับน้องๆนะคะแต่สำหรับคนไหนที่ยังไม่เคย set up LINE MyShop นะคะก็ลองคลิกไปตามลิงก์ข้างบนนี้นะคะที่พี่โหน่งใส่มาให้นะคะก็จะมีวิธีการ set up ทำตามได้ไม่ยากค่ะเอาละค่ะมาดูกันนะคะสำหรับ 1 เดือนที่ผ่านมานะคะพี่โหน่งกระโดดเข้ามาที่ LINE MyShop เรียบร้อยแล้วมาดูกันว่าเดือนที่ผ่านมานะตอนนี้วันที่เราอัดคลิปเนี่ยก็จะเป็นเดือนเมษายนเพราะฉะนั้นเรามาดูกันนะคะว่าเดือนมีนาคมเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างพี่โหน่งก็คลิกเข้ามาดูตรงรายการสั่งซื้อได้เลยค่ะ เอาละค่ะก็อันนี้ก็จะเป็นแถวบนสุดก็คืออัปเดตปัจจุบันนะคะซึ่งก็มีรายการที่พร้อมส่งอยู่ส่วน ถ้ารายการด้านล่างเนี่ยก็จะมีเป็นชำระเงินแล้วกับจัดส่งสำเร็จอันนี้คือพูดง่ายจัดส่งเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะไล่ไป มีอย่างแถวอย่างเงี้ยค่ะไม่มีข้อมูลก็คือได้มีการทำรายการสั่งซื้อแต่ว่าลูกค้าเนี่ยทำไม่ครบนะคะเดี๋ยวพี่โหน่งจะมาอธิบายให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงทำไม่ครบนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีบางรายการคั่นอยู่บ้างนะคะที่เป็นลักษณะที่ set up สั่งซื้อกดสั่งซื้อมาแต่ว่าไม่ได้ทำรายการจนครบนะคะ เอาละค่ะเพราะฉะนั้นนับดูเนี่ยนะคะคือเพิ่งเริ่มใช้เมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์เพราะฉะนั้นสำหรับเดือนมีนาคมเนี่ยนะคะพี่โหน่งก็มีออเดอร์จากทาง LINE MyShop หมายถึงที่ลูกค้านะคะกดสั่งซื้อผ่านทาง LINE MyShop โดยตรงเลยนะคะทั้งหมดเนี่ย18 ออเดอร์ที่ลูกค้าเนี่ยสั่งซื้อมาแต่ว่าทำไม่ครบสมบูรณ์นะคะก็อีก 6 ออเดอร์ถ้าครบสมบูรณ์ทั้งหมดก็เท่ากับว่าพี่โหน่งก็น่าจะได้รับ24 ออเดอร์จากลูกค้าที่กดสั่งซื้อผ่านทาง LINE MyShop คือลูกค้านะคะของบัญชีนี้จะว่าไปแล้วก็มีฐานผู้ติดตามอยู่ประมาณแค่500 คนเองนะคะเพราะว่ากลุ่มเป้าหมายจะเป็นกลุ่มค่อนข้าง niche พอสมควรเลยแล้วลูกค้าที่เคยซื้อกันอยู่เนี่ยก็จะเป็นลักษณะกดทักสั่งซื้อในแชทเลยเนี่ยอย่างเคสเนี้ยนะคะลูกค้า เราได้มีการทำรายการสั่งซื้อให้แล้วแต่ลูกค้า เขาดูข้อความลักษณะเนี้ยนะคะพอดูแล้วอย่างเขาเกิดแบบงงไงงงว่าเอ๊ะจะต้องยังไงต่อดังนั้นมันก็เลยเหมือนไม่สะดวกใจสำหรับเขาที่เขาจะทำรายการผ่านทางระบบอีคอมเมิร์ซของ LINE MyShop เขาก็จะเลือกที่จะเป็นการคุยแชทกับเราปกติดังนั้นพี่โหน่งก็ต้องแนบหมายเลขบัญชีแล้วเขาก็แปะใบโอนเงินของเขามาปกติเราก็ไม่ต้องการที่จะทำให้เขารู้สึกว่ามันวุ่นวายนะคะดังนั้นเนี่ยเคสอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าตอนแรกจะมีการ เรียกว่าทำรายการสั่งซื้อผ่าน อีคอมเมิร์ซแต่เมื่อมันไม่สามารถที่จะ complete ได้ลูกค้าไม่แนบใบโอนเงินเนี่ยมันก็จะกลายเข้ามาเป็นสู่status หมดอายุแบบนี้นะคะ ซึ่งเราก็สามารถที่จะเลือกที่แบบจะยกเลิกออเดอร์หรือว่าปล่อยผ่านอย่างนี้ปล่อยให้มันหมดอายุก็ได้นะคะ มันก็ไม่ได้มีผลอะไรนะคะเอาละค่ะ มาอีกส่วนหนึ่งถ้าน้องสังเกตดูนะ ช่องทางขายตรงนี้ค่ะ ซึ่งน้องจะเห็นว่ามันมีแชทแชทแชทแล้วก็มี storefront นะ เอ๊ะมันต่างกันยังไง คืออย่างนี้ในระบบของLINE MyShop เนี่ย มันจะมีลิงก์เป็นลักษณะของร้านค้านะ เดี๋ยวพี่หน่งจะโชว์ลิงก์ให้ดู แต่ให้ดูอันแรกนี้ก่อนนะคะ ว่าถ้าแชทเนี่ยก็หมายถึงว่าพี่โหน่งเนี่ยสร้างรายการสั่งซื้ออย่างที่เมื่อสักครู่นี้โชว์นะ คลิกเลือกสินค้าที่ลูกค้าเขาต้องการจะสั่งจะ1กระปุก 2 กระปุกเนี่ยแล้วก็คลิกไปพอ confirm เรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะเรียกว่าส่ง message ลักษณะนี้แจ้งให้ลูกค้าเลยนะถ้าลูกค้าพร้อมที่จะซื้อก็ กดชำระเงินแล้วก็แจ้งรายละเอียดที่อยู่นะนั่นก็คือช่องทางการขายแบบแชท มาในส่วนที่ 2 ช่องทางการขายแบบ Storefront เนี่ยหมายความว่า ใน LINE MyShop เนี่ยนะคะเราจะมีเนี่ยค่ะร้านค้าออนไลน์ ซึ่งจะมีลิงก์ URL นะคะมีอยู่ 2 ลิงก์ซึ่งลิงก์เนี้ยน้องเอาไปแปะอย่างเช่นน้องแชทคุยกับลูกค้าอาจจะที่ ไลน์ส่วนตัวนะคะแต่น้องรู้แล้วว่าเนี่ยคือลูกค้าใหม่แล้วต้องการที่จะให้เขามาลงทะเบียนผ่านทาง LINE MyShop น้องก็ Copy ลิงก์เนี่ยแปะเลยบอกว่าถ้าสนใจซื้อสินค้าก็เนี่ย ทัก เรียกว่าคลิกลิงก์นี้มา ซึ่งพี่โหน่งก็ใช้ลักษณะนี้ค่ะ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเวลาที่เขารู้ว่าเขาจะตัดสินใจซื้อเขาก็คลิกแล้วก็ไปทำรายการได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือวิธีการ หรือถ้ามีเป็น rich menu พี่โหน่งก็จะใส่เป็นลิงก์แบบนี้ ซึ่งทั้งสองอันเนี่ยมันก็จะมาที่เดียวกันนะคะ เพียงแต่ว่าเขาบอกว่าถ้าเป็นลักษณะของ rich menu ให้ใช้ลิงก์ลักษณะนี้เพื่อที่จะเข้ามาที่ร้านค้านะคะ rich menu ก็หน้าตาแบบนี้ค่ะนะคะ หน้าตาแบบนี้ที่บางทีแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่ามันโผล่อยู่ด้านล่างของห้องแชท ถ้าน้องลองนึกดูอย่างเช่นของแอปของธนาคารเนี่ยนะคะจะมีเลยค่ะเป็นเมนูเหมือนเมนูทางลัด ซึ่งตรงนี้น้องก็สามารถที่จะทำเมนูทางลัดได้นะคะ ซึ่งพี่โหน่งมีคลิป ที่แนะนำวิธีการทำ rich content rich menu เนี่ยก็คือส่วนหนึ่งของ rich content น้องสามารถที่จะไปดูคลิปนั้นนะคะ แล้วก็ทำได้แล้ว แต่ละช่องที่น้องเซตไว้เนี่ยมันก็สามารถที่จะพาน้องไปในแต่ละลิงก์ ซึ่งในเคสอย่างของพี่โหน่งของตัว Account Line OA อันนี้พี่โหน่งก็ทำเป็น 3 ช่องค่ะ ช่องแรกก็เป็นสินค้าพิเศษอะไรประมาณนั้น ช่องที่ 2 ก็เป็นเหมือนโปรสุดคุ้ม ส่วนช่องที่ 3 ก็พาไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมในเว็บไซต์ อันนี้ก็แล้วแต่เรานะคะว่าเราจะเซตแบบไหนยังไงนะคะนี่ก็จะเป็นวิธีการที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยเหมือนกับว่าเข้ามาที่ร้านค้านะแล้วก็ทำรายการสั่งซื้อได้เองนะคะน้องก็อาจจะสงสัยว่ามันเป็นไปได้เหรอที่ลูกค้าจะทำรายการสั่งซื้อได้เอง เป็นไปได้ค่ะพี่โหน่ง หลายเคสเลยที่พี่โหน่งตื่นขึ้นมาแล้วก็เจอออเดอร์ที่เข้ามาเนี่ยแจ้งลักษณะที่ว่าโอเคลูกค้าโอนเงินเรียบร้อยแล้วคือเขาดูสินค้าเขาพอใจสั่งซื้อเขากดสั่งซื้อตีหนึ่งตีสองอันนั้น เราไม่ได้อยู่ตอบแต่ว่าลูกค้าเขาสะดวกใจที่จะทำแบบนั้นและเขามั่นใจว่าเขาจะสั่งซื้อกับเราแล้วเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่รอเราถึงตอนเช้าดังนั้นมันก็จะสะดวกอะค่ะสำหรับลูกค้าที่อาจจะแบบไม่ได้ต้องการคุยกับเราต่อนะคะแล้วก็ต้องการที่จะทำรายการให้เสร็จสิ้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นเจ้า LINE MyShop เนี่ยมันจะช่วยตอบโจทย์ในเรื่องของอำนวยความสะดวกนะคะตรงนี้นะเพียงแต่ว่าที่พี่โหน่งบอกอะค่ะถ้าเป็นลูกค้าเก่าเนี่ยค่อนข้างที่จะยังใช้ระบบเดิมอยู่แต่ถ้าเป็นลูกค้าใหม่ก็จะค่อนข้างง่ายไงมีอยู่อีกเรื่องนึงนะคะที่พี่โหน่งอยากจะอัปเดตเพิ่มเติมนะคะก็ในส่วนของวิธีการจัดส่งค่ะให้น้องคลิกมาที่การตั้งค่าร้านค้าซึ่งมันก็จะมีการตั้งค่าการจัดส่งสินค้าน้องสามารถที่จะเซตได้นะคะว่าโอเค อันไหนส่งแบบไหนแล้วก็ราคาเท่าไหร่ซึ่งเคยมี น้องๆมาถามพี่โหน่งค่ะว่าค่าจัดส่งตรงนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าพี่โหน่งเซตว่าพี่โหน่งส่งฟรีเนี่ยนะแต่สินค้าของเขาไม่ได้ส่งฟรีอ่ะนะมันอาจจะมีการ คิดตามน้ำหนักเนี่ยจะทำยังไงนะเพราะว่าถ้าใส่ตัวเลขล็อกเอาไว้เฉยๆเนี่ยปรากฏว่าสินค้าน้ำหนักเกินเนี่ยแล้วจะแก้ไขยังไงเขาไม่อยากให้เกิดแบบเหตุการณ์แบบนั้นในกรณีที่สินค้าน้องมีความหลากหลายในเรื่องของน้ำหนักนะคะจนมีผลทำให้ ค่าขนส่งนะคะเปลี่ยนไปนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกค้าเป็นคนจ่ายน้องไม่ได้ส่งฟรีนะพี่โหน่งจะยกตัวอย่างวิธีการทำให้ดูนะคะไปที่แชท พี่โหน่งก็เอาใช้ตัวเองเป็นหน้าม้าว่าต้องการที่จะสั่งซื้อนะคะหลังจากที่พี่โหน่งได้รับโอเคสมมุติว่าสั่งซื้อ1กระปุกแล้วกันนะพี่โหน่งเขียนแค่ง่ายๆมากดคำว่าสั่งพี่โหน่งไปสร้างรายการสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะเพิ่มสินค้า จากนั้นก็เลือก ชิ้นของสินค้าที่ลูกค้าต้องการ กดยืนยัน พอกดยืนยันปุ๊บเนี่ยให้น้องสังเกตดูนะคะนี่คือรายการสินค้าที่ลูกค้าสั่งซื้อมันจะมีส่วนลดซึ่งเราสามารถที่จะใส่ส่วนลดเพิ่มก็ได้นะคะถ้ามีนะในส่วนของค่าจัดส่งเนี่ยค่ะคือเดิมทีเราเซตไว้ว่าเรามีเคอรี่กับไปรษณีย์ไทยนะคะสมมติว่าพี่โหน่งใส่เป็นไปรษณีย์ไทยแล้วเคสนี้เนี่ยลูกค้าต้องจ่ายเพิ่มอ่ะ150สมมุตินะคะสมมุติเราก็กดตกลง มันก็จะคำนวณนะคะคำนวณตัวเลขให้เสร็จเลยเห็นไหมคะสินค้าเดิมเนี่ย5670แล้วก็ค่าส่งเนี่ยก็คือ150รวมอันใหม่ก็เป็น5820นะคะถ้าดูแล้วโอเคพี่หนุ่มก็กดเรียกเก็บเงินเลยนะคะทางระบบก็จะส่งข้อความแจ้ง ในรายละเอียดในการสั่งซื้อให้เพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยพี่โหน่งมองดูว่าไอ้เจ้าระบบ e-commerce นะคะ LINE MyShop เนี่ยก็ค่อนข้างสะดวกค่ะแล้วก็ อาจจะมีให้ลูกค้าบางคนงงบ้าง แต่ถ้าน้องดูนะ รายการแล้วก็แถวที่ไม่มีข้อมูลก็คือที่มันถูก cancel ของมันไปนะจำนวนมันก็ไม่ได้เยอะมากแหละนะเดือนที่แล้วพี่หน่งปิดได้ 18ออเดอร์นะคะ18ออเดอร์บางออเดอร์ก็ราคาก็ไม่ถูกนะคะบางออเดอร์เนี่ยอย่างเงี้ย 7,740 ก็คือไม่ถูกก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้ผ่านทางระบบนะดังนั้นเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับของถูกของแพงมันก็อยู่ที่ว่าลูกค้าสะดวกใจหรือเปล่านะคะซึ่งอันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องมีคล้ายๆกับ instruction นะวิธีการสั่งซื้อเพราะว่าถ้าอยู่ดีๆเนี่ยไปส่งข้อความแบบนี้ให้ลูกค้าเลยแน่นอนค่ะทุกคนงงนะคะแต่ถ้าน้องจะมีเป็นลักษณะเป็นภาพสวยๆแล้วก็เขียนเป็นขั้นตอน 1 2 3 4 ว่าโอเคให้ลูกค้ากดปุ่มชำระเงินจากนั้นใส่ชื่อที่อยู่นะคะแล้วทางระบบจะส่งข้อความอะไรเงี้ยคือแจ้งเป็นขั้นตอนให้เขาพอเขาอ่านปุ๊บมันเก็ตไงเขาก็สามารถที่จะทำตามขั้นตอนได้แต่ถ้าไม่บอกเขาเลยเนี่ย มันเหมือนเขาต้องลองดูเองว่าเขาจะเจออะไรก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้บางออเดอร์เนี่ย ไม่ถูกทำให้เรียบร้อยสมบูรณ์เพราะว่าลูกค้าไม่ชัวร์นั่นเองนะคะเอาละค่ะก็อัปเดตกันในเรื่องประสบการณ์การใช้ LINE MyShop พี่หน่งเชื่อว่าฟังก์ชันดีๆน่าจะมีตามมาอีกในอนาคตนะคะแล้วยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตเพิ่มเติมค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกันไว้ ตามนี้ก่อนใครมีคำถามเพิ่มเติมก็ทิ้งมาใต้คลิปนะคะเดี๋ยวจะรีบมาตอบกลับค่ะสวัสดีค่ะ